ราศีที่ในช่วงนี้รู้สึกเบื่อหน่าย หมดแรง หมดกำลัง หมด Passion รู้สึก Burn out หมดไฟในการทำงาน ได้แก่ราศีเมษ เป็นเพราะอะไรคลิปนี้มีคำอธิบายค่ะ สืบเนื่องจากดาวประจำตัวของชาวราศีเมษคือดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวแห่งการใช้พละกำลัง การใช้กำลังนะคะ ณ ปัจจุบันโคจรมีตำแหน่งที่หมดแรงอ่อนกำลัง มีตำแหน่งเป็นนิจอยู่ในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีดาวจรอยู่ในภพวินาศของดวงชะตาหลายดวงด้วยกัน จึงทำให้ชาวราศีเมษรู้สึกเบื่อหน่าย อ่อนล้า หมดแรงกับปัญหาสะสม รวมถึงปัญหาจุกจิกที่เข้ามา ไม่สามารถบริหารจัดการให้รวดเร็วดังใจหวังได้ เพราะดาวประจำตัวไม่มีกำลังเพียงพอ แต่ถือว่ายังโชคดีที่ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งบุญกุศล ยังโคจรอยู่ในมุมที่ดีของดวงชะตา ฉะนั้นจึงอยากให้ชาวราศีเมษได้รู้และได้เข้าใจ เนื่องด้วยดาวประจำตัวเป็นดาวแห่งการใช้พละกำลัง ดาวแห่งการใช้แรง และราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟ ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษนะคะ หาเวลาไปออกกำลังกาย ไปรับพลังงาน ไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไปรับแสงแดด หรืออาจจะหาเวลาไปดูแลสุขภาพด้วยการอบไอน้ำ อบซาวน่า อบสมุนไพร เพื่อดูแลสุขภาพ และเป็นการเสริมพลังงานธาตุของชีวิต ให้กลับมากระปรี้กระเปร่า สดชื่นสดใส พร้อมสู้อีกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีค่ะ